สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dream Rider สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว GreatBiker ผมกลับเข้าสู่รายการ GreatBiker Talk อีกครั้งหนึ่งแล้ว
อ่า อ่ะ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณครับผม จี พี เอ็กซ์ Dream Rider ผู้การสนับสนุนรายการเราเป็นทางการครับผม
อ่านะฮะ จี พี เอ็กซ์ นี่พูดถึงนี่เปิดตัวมาเลยสดๆร้อนๆนะฮะ
ครับ
จี พี เอ็กซ์ Legend สองร้อย โฉมใหม่ของปี
ครับ
สองพันสิบแปด
จ้ะ
Classic Urban Design ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนเมืองนะฮะ
ถูกต้อง ครับผม ครับ
ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีภาพหลุดนั่นแหละที่เรานำเสนอกันไปนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าไม่ผิดไปจากภาพหลุดเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกที่ออกแบบโดยคนไทยแล้วก็ส่งออกไปขายทั่วโลก
อ่า ครับ
มารอบนี้เนี่ยยังคงคอนเซปต์
จ้ะ
Begin Again ให้คุณได้สัมผัสกับตำนานบทใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ
อืม ครับ
ซึ่งยอดขายของ จี พี เอ็กซ์ Legend เนี่ยนะใน
ฮะ
สอง ปีที่ผ่านมานับจากเปิดตัวเนี่ยกวาดยอดไปทะลุถึง
ครับ
สองหมื่น คันด้วยกัน
โจไม่ธรรมดา
ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใน segment ของรถสปอร์ตคลาสสิกรุ่นไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี นั่นเองนะ
อ่า ครับผม
สำหรับคันใหม่นี้นะฮะ
อืม
ก็คือมาในพิกัด สองร้อย ซีซี สี่ จังหวะ แต่ว่ามีการปรับลวดลายเส้นสายเพิ่มความสปอร์ตเข้าไป
อ่า
ที่เห็นโดดเด่นก็คือล้อแม็กฮะที่เปลี่ยนไปจากเดิม
ครับผมจากเดิมเป็นลอซี่
เป็นล้อซี่นะ คราวนี้เป็นเป็นล้อแม็กละ
นะ
แล้วก็
อืม
เสริมความแกร่งความมั่นใจทุกๆการขับขี่นะ
ครับ
โช้คอัพคู่หน้าเนี่ยก็เป็นแบบ upside down อยู่เช่นเคยนะ
อ่า
แล้วก็โช้คอัพด้านหลังเป็นโช้คคู่แบบน้ำมัน แต่ว่าเพิ่มลูกเล่นความเท่เข้ามาด้วยดีไซน์หน้าตาเหมือนกับโช้คแก๊ส
อืม อ๋อเออ
นั่นเองอ่า
ดูดีเนาะ
ใช่ฮะ แล้วก็ไฟหน้าฮาโลเจนไฟหลัง
อ่า
แอล อี ดี นะ แล้วก็มี oil cooler ติดมาให้ด้วย
อืม ครับผม
ราคาฮะ ราคานี่แนะนำอยู่ที่
เป็นยังไงบ้าง
หกหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะฮะ
ไม่ถึงเจ็ดหมื่นนะ
ไม่ถึงครับ แล้วก็มาด้วยกันอยู่
อืม
สาม เฉดสีใหม่ก็คือ Army Gold นะ
ครับ
สีเหลือง Blue Navy สีฟ้า และก็ Black Knight สีดำนั่นเอง
อืม โอเค
เพื่อที่สนใจก็ไปดูได้ที่โชว์รูมของ จี พี เอ็กซ์ ใกล้บ้านได้ทั่วประเทศแล้วนะฮะจะเริ่มทยอยส่งให้กับ
โอเค
dealer แล้วนั่นเอง
ครับผมต้องขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ ด้วยนะครับ Dream Rider นะฮะ
อ่าฮะ
อ่ะ กลับเข้ามาสู่เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเป็นเรื่องใหม่ในวงการมอเตอร์ไซค์บ้านเรา
อืม ถือว่าใหม่ฮะถือว่าใหม่
ถือว่าใหม่นะ กับการเกิด สอง โมเดลที่ถือว่าเป็นคู่มวยบิ๊กแมตช์เลยทีเดียว
บิ๊กแมตช์เลยนะ
บิ๊กแมตช์เลยสำหรับเจ้า
อ่า
Honda PCX Hybrid แล้วก็ Yamaha Grand Filano Hybrid นั่นเอง
ซึ่งเรียกได้ว่าเปิดตัวเปิดเผยโฉมเนี่ยไล่เลี่ยกันมาก
อืม ครับ
แล้วก็เป็นเทคโนโลยีเดียวกันแต่ว่ามีความต่าง
อืม ครับ
ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าอย่างที่เกริ่นไปมันเป็นครั้งแรกของรถมอเตอร์ไซค์นะที่ที่ทำรถเทคโนโลยีแบบนี้มา
อืม จ้ะ อืมอืม
แล้วก็เป็นสองค่ายใหญ่ ของบ้านเราด้วยนะ
อืม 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 ใช่
ตรงนี้นี่เรียกว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆ ในเรื่องของเป็นผู้นำเทคโนโลยีตรงนี้นะ
อ่ะต้องขอก่อนที่จะเริ่มเข้าเรื่องเนี่ย
อืม
ผมขออธิบายคำว่าไฮบริดนิดหน่อย
อืม อ่ะ
ไฮบริดในมอเตอร์ไซค์ทั้งสองรุ่นเนี่ย
อืม
มันไม่มีมันมีความที่แตกต่างกับรถไฮบริดในรถยนต์
อ่ะ
อ่าเพราะว่าไฮบริดรถยนต์เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของพลังงานสะอาดใช่ไหม
อืม
การประหยัดน้ำมันการนั่นการนี่แต่ไฮบริดในมอเตอร์ไซค์เนี่ยกลายเป็นมันไปเสริมพละกำลังให้กับสมรรถนะของเครื่องยนต์
อ่ะ อ่าอ่ะ
อ่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเป็นการแบบลดการบริโภคน้ำมันลงนะแต่มันเป็นการเสริมสมรรถนะมากกว่า
ใช่ คือถ้าถ้าพูดถึงถึงในในแง่เทคนิคจริงๆเนี่ย
อ่า
มันก็มีจังหวะที่ประหยัดพลังงานน้ำมันมากขึ้นด้วยเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นจุดประสงค์หลักนั่นเอง
ครับ อ่าใช่ ถูกต้องครับผม
นะ ซึ่งจริงๆแล้วคำว่าไฮบริดเนี่ยถ้าแปลตรงตัวก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นการผสมผสาน
อืม ผสมอืม
ซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าใช้คำว่าไฮบริดปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่เท่ากับว่าประหยัดน้ำมันอย่างเดียว
ประหยัด ใช่ครับผม
มันเป็นการผสมสมมุติว่าวันหนึ่งแบบมันไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์กับไฟฟ้าใช่ไหมเกิดมันเป็นเครื่องยนต์กับพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้นมา
อืม อ่า
ก็เรียกว่าไฮบริดได้เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวจะเป็นเครื่องยนต์พลังงานเครื่องยนต์กับพลังงานไอร้อนอะไรอย่างนี้เออ
อะไรอย่างนั้น หรือพลังงานเครื่องยนต์กับพลังงานลมก็เรียกว่าไฮบริดได้เหมือนกัน
อ่าโอเคอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันครับมาเริ่มต้นกันที่ที่มาที่ไปก่อนของเจ้าสองโมเดลนี้มันยังไงนะครับ
อ่ะ นะ อ่า โอเค ผมย้อนกลับไปที่ญี่ปุ่นแล้วกันนะสำหรับ Honda PCX Hybrid นะในช่วงงานโตเกียวมอเตอร์โชว์ปีที่แล้วนะ
ครับ
สองพันสิบเจ็ด
ช่วง ตุลา
ใช่ฮะก็คือทาง
อ่าครับผม
Honda เองเนี่ยได้ทำการเปิดเผยรถ Honda PCX Hybrid ที่เป็น prototype
อ่า prototype ก่อน
เป็นตัวต้นแบบนะ ที่งานนั้นเป็นครั้งแรกในโลกนะฮะที่ที่เปิดตัวกันออกมา
ครับ อืม ครับ
ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็สืบเนื่องมาจนถึงงานมอเตอร์โชว์ที่ประเทศไทยเรา
อ่าช่วงประมาณมีนา
นะ มีนาต้นปี
อ่า
สองพันสิบแปด นี้แหละ
ครับผม
ได้นำเสนอตัวรถ PCX Hybrid ที่เป็น Mass Product แล้ว เรียกได้ว่าเป็นเป็นรถที่เวอร์ชั่นที่
อืม เตรียมการขาย
เตรียมการขายจริงๆ
ครับ
ซึ่งถือว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในฐานการผลิตหลักเพื่อส่งออกทั่วโลกด้วย
อืม อ่าโอ
อ่า อันนี้คือความเป็นมาของ
้
Honda PCX Hybrid นะฮะ
แล้วฝั่ง Yamaha Grand Filano Hybrid ล่ะ
อ่ะสำหรับ Yamaha Grand Filano Hybrid เนี่ย
อืม
ก็ย้อนกลับไปในช่วงประมาณต้นปี สองพันสิบแปด นี้แหละ
ครับ
ที่มีงานแถลงข่าวใหญ่นโยบายประจำปีของ Yamaha นะ
อ่ะถูกต้อง
ที่มีภาพรถปริศนาออกมาให้เราเห็นด้วยกัน
อืม
แล้วก็ณตอนนั้นเนี่ยมีการพูดถึงว่าทางค่ายเนี่ยจะทำรถมอเตอร์ไซค์ไฮบริด
ครับ
ออกมา แต่ว่ายังไม่มีการระบุว่ามันคือรุ่นไหนอะไรยังไงกันแน่
อ๋อไม่ได้ระบุคลาสไม่ได้ระบุรุ่นไม่ได้ระบุอะไรเลย
อ่ะ ก็เราก็ได้แต่รู้ว่าโอเคทาง Yamaha เนี่ยมีแผนจะทำไฮบริดแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าจะทำกับรุ่นไหน
อ่า แต่เอาจริงๆข่าวเงียบมากเลยนะ
ก็อาจจะเป็นด้วยด้วยที่ว่าแบบเป็นเป็นความตั้งใจของทางค่ายที่ที่ไม่ได้แบบ
เออ ใช่ผมว่าเก็บความลับมากอ่ะเออ
อ่าปล่อยให้หลุดออกมายังไง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเป็นโมเดลสำหรับประเทศไทยเรา
อืม
ก่อนด้วย
โอ้ที่แรกในโลก
ใช่เพราะปกติอ่าอย่างทางฝั่งอินโดหรือฝั่งอ่าอื่นๆเนี่ยญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมีข่าวหลุดมาก่อน
อ่า อืม ครับ
แต่นี่คือมันไม่มีเลยจริงๆ
ไม่มีเลยจริง
เพราะฉะนั้นแล้วคือเป็นเป็นเป็นอ่าผลงานของทางไทยเราแล้วก็แน่นอนรุ่นนี้ก็ต้องประกอบไทยนั่นแหละ
ๆอ่า อ่าถูกต้องครับผม
อ่า นี่ก็เป็นที่มาที่ไปนะ
โอเคเรามาดูกันต่อกันเรื่องของการทำงานกันบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
อืม คือจริงๆแล้วรถทั้งสองคันเนี่ย
อืม
นอกเหนือไปจากระบบไฮบริดนะมันยังมีฟีเจอร์ต่างๆที่น่าสนใจมากมาย
อ่า
แต่ว่า
ครับ
topic นี้เนี่ยเราจะเจาะลึกลงไปถึงเรื่องของไฮบริดก่อน
อืม
เพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักแล้วก็เป็นจุดขายที่สำคัญของทั้งสองโมเดลนะ
อ่า ถูกต้องครับผม
อ่ะผมขอพูดถึงของ Honda PCX Hybrid ก่อนก็แล้วกัน
อืม ครับผม
หลักการทำงานของ PCX Hybrid นะฮะ
อืม
นึกภาพตามเลยนะ หนึ่ง
อ่ะ
เราบิดคันเร่งของ PCX Hybrid นะ
แป๊ดเข้าไป
สอง ระบบจะส่งสัญญาณไปที่กล่องคันเร่งอัจฉริยะ
อืม
พี ดี ยู หรือว่า Power Delivery Unit
อ่าโอเค
นะ และ สาม กล่อง พี ดี ยู เนี่ยจะสั่งการไปยังแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน
ไอที่มันออนอ่า
อ่า สี่ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยจะส่งกำลังไปที่มอเตอร์ไฟฟ้ามอเตอร์
อืม
assist เนี่ยนะ
ครับ
ที่เพลาข้อเหวี่ยงของเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี
อืม
เพื่อให้ได้ความแรงในทุกๆครั้งที่มีการบิดคันเร่ง อ่า
อ๋อคือว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยไปช่วยเครื่องยนต์
ถูกต้องฮะ
นะ
แล้วก็
เออ
ห้า
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการผ่อนคันเร่งหรือว่าขับขี่ด้วยความเร็วคงที่เนี่ย
ครับ อ่า
ระบบจะทำการชาร์จพลังงานไฟฟ้าเพื่อกลับมาที่แบตเตอรี่
อ๋ออ่าอ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ลิเธียมไอออน อ่าเพื่อทำให้เราไม่ต้องเสียบปลั๊กเพื่อชาร์จไฟนั่นเอง
อื
พูดง่ายๆว่าตั้งแต่การบิดคันเร่งออกไปปุ๊บสั่งการนู่นนี่นั่นไปแบตเตอรี่ทำงานช่วยมอเตอร์
ม อืม
assist
ครับ
ให้อัตราเร่งดีขึ้น
อ่า
เมื่อเราไม่เร่งแล้วหรือว่าขับคงที่เนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะชาร์จพลังกลับมา
อ๋อเอาพลังเอาพลังจลน์กลับมาเป็นพลังงานไฟฟ้าเออ
อ่าพอจะเห็นภาพไหม ใช่ ใช่ฮะก็คือเป็นเป็นหลักการที่ชาญฉลาดมากๆในการรักษาพลังงานของแบตเตอรี่ไว้
อ่ะนี่คือหลักการทำงานของไฮบริดของทาง Honda PCX นะครับ
ใช่ฮะ
มาต่อที่ Yamaha Grand Filano Hybrid
อ่ะ Grand Filano Hybrid นะฮะ
ครับ
หนึ่งเมื่อเราบิดคันเร่งของ Yamaha Grand Filano Hybrid สอง
ครับ
มอเตอร์สตาร์ทไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ เอส เอ็ม จี นะ
มอเตอร์สตาร์ทไฟฟ้าเหนี่ยวนำอ่า
ใช่ครับ จะประสานการทำงานกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
อ่า
สาม เพื่อเพิ่มแรงบิดให้กับเครื่องยนต์มากขึ้นกว่าปกติด้วยระบบ Power Assist ขณะออกตัวนั่นเอง
อ๋อก็คือมันกลายเป็นว่าระบบไฮบริดของ
ฮะ อืม
Grand Filano เนี่ย
อ่ะ
มันช่วยในเรื่องของการออกตัว
อ่ะ
อ่านะประมาณนี้
ก็คือพูดง่ายๆว่า ทั้งสองอันเนี่ย
อืม
แม้ว่าจุดหมายปลายทางแล้วเนี่ยจะเป็นการช่วยเพิ่มแรงบิดให้กับตัวรถ
ครับ
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันเยอะพอสมควรเลย
อืม แตกต่างอ่า
อย่างแรกเนี่ย
ครับ
PCX Hybrid เนี่ยใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเป็นหัวใจหลัก
อืม อ่า กับแบตเตอรี่ธรรมดา
ถ้าครับมีสองก้อนนะฮะ
แยกกันสองก้อนอ่าสองก้อน
ทำงานทำงานแยกกัน
ครับ
ซึ่ง ตัวลิเธียมไอออนของ PCX Hybrid เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญที่เชื่อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า
อืม
โดยเฉพาะนะฮะ
อืม
แล้วก็ส่วนทาง Yamaha Grand Filano Hybrid เนี่ย
ครับ
จะใช้แบตเตอรี่ปกติเพียงแค่ตัวเดียว แต่ว่าเพิ่มขนาดความจุของแบตเตอรี่ให้มากขึ้นกว่าเดิม
อ๋อแบตเตอรี่จะลูกใหญ่ขึ้น
ลูกใหญ่ขึ้นนะฮะ
อ่า
แล้วก็ติดตั้งตัวมอเตอร์สตาร์ทไฟฟ้าแบบเหนี่ยวนำ เอส เอ็มจี
อืม
เข้ามาช่วยเพิ่มแรงให้กับเครื่องยนต์
อืม อ๋อ
อ่า นี่นี่นี่เป็นความแตกต่างที่ชัดเจนนะฮะพอเห็นภาพละ
อ่าอ่า โอเค มาต่ออีกหัวข้อหนึ่งคือเรื่องของฟีเจอร์หลักๆสำคัญสำคัญอ่า
อืม อ่ะ เรื่องของฟีเจอร์นะฮะก็คือเรามาเริ่มกันที่
ครับ
Honda PCX Hybrid ก่อนก็แล้วกัน
โอเค
Honda PCX Hybrid เนี่ยนะฮะจะมาพร้อมกับโหมดในการขับขี่อยู่
อืม
สอง โหมดด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยโหมด
อ่า
D โหมดปกติ และโหมด
อืม
S โหมดสปอร์ต
อ่า
ซึ่งโหมด D ปกติเนี่ยก็คือใช้งานแบบปกติทั่วไปนะ แต่ว่าโหมด S Sport เนี่ย
ครับ
จะทำให้อัตราเร่งของตัวรถนั้นแรงและเร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมเป็นพิเศษ
อื
แล้วก็แน่นอนว่ามันก็ต้องใช้พลังงานเยอะขึ้นด้วย
ม อืมอืม
อ่า
อืม อืม
แล้วก็ฟีเจอร์อย่างที่สองของ
ครับ
PCX Hybrid นะฮะ ก็คือระบบ Combine Brake ซึ่งมีมาตั้งแต่ตัวธรรมดาละ
อ่าใช่ มีตั้งแต่รุ่นธรรมดาเลย
อ่า ค่ะแล้วก็จะมีระบบไฟ แอล อี ดี รอบคัน
อ่า อันนี้สมัยนิยมนะ
อ่า แล้วก็ระบบ Idling Stop
Idling Stop System
จะช่วยรถดับเองนะ ยามรถจอดสนิท
อ่า
แล้วก็บิดคันเร่งอีกครั้งเนี่ยเครื่องยนต์ก็ทำงานอัตโนมัติ
อ่า ครับ
อ่าแล้วก็ต่อมาระบบ
อืม
Honda Smart Key System
อ่า กุญแจอัจฉริยะ
ไม่ต้องเสียบกุญแจอีกแล้วนะฮะ
ครับผม
ถือเท่ๆไปเลยแล้วก็
อืม
สตาร์ทรถล็อกรถแล้วก็ค้นหารถได้
ค้นหารถได้ใช่
นะแล้วก็หน้าจอแสดงผลแบบ New Full Digital Speedometer คือเป็นดิจิตอลเต็มรูปแบบ
อืม ครับ
นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีมีฟังก์ชันที่แสดงผลต่างๆอืมอืมอืม
อ่า มีทั้งเกณฑ์น้ำมัน มีทั้งปริมาณของอ่า แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะเออ
ไฮบริดใช่ฮะ แล้วก็ในเรื่องของ Mobile Charger นี่ต้องมีอยู่ละ
อ่า ต้องมีรูเสียบสำหรับโทรศัพท์นะฮะ
ชาร์จโทรศัพท์นะ แล้วก็ New Welcome Light ก็เหมือนกับตัว PCX หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อนหน้านี้ไฟส่องสว่างปุ๊บยามเราสตาร์ทเครื่องนะแบบเป็นแบบหรูๆนะ
อ่า อ่า ลงพื้นลงพื้นให้เราเห็นอ่า
ลงพื้นหล่อๆไป แล้วก็กล่องควบคุมอัจฉริยะ พี ดี ยู
อ่า ที่ทำงานควบคู่กับคันเร่งนะครับ
อ่า ถูกต้องฮะ อ่ะ มาดูฝั่งของ
อืม
Yamaha Grand Filano Hybrid กันบ้าง
อ่า มา
อ่ะ ของ Grand Filano Hybrid เนี่ย
ครับ
จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ในล้อหน้าสำหรับรุ่นท็อป
อ่าแสดงว่าเป็น
อืม
one channel หนึ่งช่องเท่านั้น
อ่า
ไม่ใช่ dual channel แบบในที่เราคุ้นเคยกันดี
ใช่ฮะเพราะว่าอ่าจะด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกอยู่นั่นเอง
อ่าครับผม อ๋อ ด้านหน้าจะเป็น เอ บี เอส ด้านหลังเป็นดัมเบรกอ่าโอเค
ใช่ฮะ เอ บีเอส ก็อยู่กับดิสเบรกเท่านั้นอยู่ด้านหน้านะฮะ
ใช่ครับผม อืม
แล้วก็ สอง ก็คือมี แอล อี ดี รอบคันกันนะฮะ
อ่า ไฟ แอล อี ดี รอบคัน
อ่ะแล้วก็ สาม จะมีระบบ Stop and Start System หรือว่า
สาม เอส
อ่า สาม เอส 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 เนี่ยนะ
อ่า Triple S
อ่า ที่จะช่วยให้รถดับเองอัตโนมัติ ยามที่จอดสนิท แล้วก็บิดคันเร่งออกตัวอีกครั้ง
อืม
เครื่องยนต์ก็ทำงานแบบปกติอัตโนมัติ
อ่า อันนี้มีตั้งแต่ Aerox ละใช่ไหมอ่า
ใช่แต่ว่าถือว่าเป็นครั้งแรกของตระกูล Grand Filano ที่ที่ใส่ระบบนี้เข้ามานะ
ใช่ใช่ ครับผม
แล้วก็มี Smart Key เหมือนกันในรุ่น เอ บีเอส
อ่า
นะ ทำให้สตาร์ทรถได้โดยไม่ต้องเสียบกุญแจ แล้วก็ค้นหารถได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็มีรุ่นธรรมดาที่มีกุญแจเสียบด้วย
ใช่ แล้วก็ไม่มี
อ่าอืม
เอ บี เอส เขาจะแบ่งเป็นสองรุ่นด้วยกันนะ
อ่า
แล้วก็มีหน้าจอแสดงผลแบบ Color ที เอฟ ที แอล ซี ดีที่
เป็น ที เอฟ ที
ใช่ฮะ
อ่า
ก็ลดการสะท้อนของแสงต่างๆนู่นนี่นั่น
ครับผมอืม
แล้วก็ นอกเหนือไปจากค่าต่างๆพื้นฐานเนี่ยก็จะมีแสดงสถานะการทำงานของระบบไฮบริดด้วยว่าขณะนี้กำลังใช้มอเตอร์ไฟ้ฟ้าตัวนี้อยู่
ครับ โอ อ๋อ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 
อ่า นะฮะซึ่งเป็นจอสีนั่นเองแล้วก็
อืม ครับผม
มี mobile charger ที่ชาร์จมือถือเช่นเดียวกัน
อืม
นะ
โอเค
อ่ะ
มาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะอยากแบบได้ข้อสรุปกันบ้าง
อืม
ว่าอะไรมันน่าสนใจกว่ากันยังไง เดี๋ยวเราสรุปให้ฟังอะไรตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ณปัจจุบันนี้นะฮะถึงแม้ว่าทั้งสองโมเดลเนี่ยจะเป็นใช้ชื่อว่าไฮบริดเนี่ยเราทราบกันดีแล้วว่าระบบแตกต่างกัน
อ่ะ อืม ครับ
แล้วก็ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมมองว่าแตกต่างกันด้วย
ก็แตกต่างอยู่ดี
แตกต่างด้วยหนึ่ง
อืม อ่ะ
Grand Filano Hybrid เนี่ยเปิดราคาออกมาแล้วนะฮะ
ครับ โอ้ ราคาดีด้วยนะ
รุ่นปกติไฮบริดธรรมดาที่ไม่มี เอ บี เอส นะจะอยู่ที่
ครับผม
ห้าหมื่นห้าพัน บาท
รุ่นกุญแจเสียบคอนะอ่า
อ่าแล้วก็รุ่น Smart Key เอ บี เอส ตัวท็อปเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน
หกหมื่น
บาท ต่างกัน เจ็ดพัน อ่า
เร้าใจมากจริงๆ เขาบอกว่าเป็นไฮบริดที่แบบราคาโอเคเลยทีเดียวนะ
ใช่ครับพูดถึงรุ่นรุ่นรุ่นปกติธรรมดาเนี่ย
อ่ะ
เทียบกับ Grand Filano ตัวก่อนหน้านี้ที่ไม่มีไฮบริดเนี่ยนะต่างกันแค่นิดเดียวไม่กี่พันสักสามสี่
ตัวเก่าอ่ะ ครับ เออ
พันในประมาณนี้
แต่ว่ามันจะมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น มีมอเตอร์ไฟฟ้าเออ
อ่า ใช่ครับ ก็ที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ของ
อืม
Yamaha เนี่ยนะ
ครับ
Grand Filano รุ่นนี้เนี่ย
อืม
จะมาทำตลาดแทนลายตัวเก่าเลย
อ๋อแทนเลยจะไม่มีรุ่นปกติแล้ว
ใช่ อ่ะจะไม่ได้มาแบบมีแบบธรรมดาแล้วก็มีไฮบริดให้เลือก
อ๋อ
ดังนั้นแล้วเนี่ยราคาเนี่ย
ครับ
ถึงทำมาใกล้เคียงกับของเดิม
ก็แพงกว่านิดเดียวเองนะพูดถึงอะเออนิดเดียวจริง
นิดเดียวฮะก็คือจะขายแทนตัวเดิมแล้วก็ตัวที่มี เอ บี เอส มี Smart Key เนี่ย
ๆอืม
หกหมื่นสองพัน บาทอ่ะขยับขึ้นมาก็จริงแต่มองถึงสิ่งที่ได้มาเนี่ย
เออ
ไม่ธรรมดา
Keyless Start นะ เอ บีเอส
อ่ะ
นะเออ
อ่ะ
ได้ไฮบริดนะโอ้
ใช่ครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย Grand Filano ก็ยังคงเป็น Grand Filano อยู่ดี
ใช่
ที่เน้นการใช้งานในเมืองเป็นหลัก
ถูกต้องอืม
นะฮะเน้นความคล่องตัวนะจะขี่การยามจราจรติดขัดขี่ไปเรียนไปทำงานอะไรเนี่ยมันก็โอเคแล้วก็ยิ่งได้ระบบตรงนี้มานะช่วยช่วยในเรื่องของอ่า
อ่า อ่า อืม การออกตัว
การออกตัวที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม
เออ อืม
เนี่ยก็ตอบโจทย์ได้หลายอย่างแล้วก็ในจังหวะที่มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานเนี่ย
อืม ครับ
ก็จะช่วยประหยัดพลังงานน้ำมันเชื้อเพลิงในจังหวะนั้นด้วย
น้ำมันด้วย อ่ะ เรามาดูฝั่ง พี ซี เอ็กซ์บ้าง
พี ซีเอ็กซ์ นะฮะไฮบริดเนี่ย
อืม
position ที่วางมาเนี่ย
อืม
เอาจริงๆมันเป็นรถที่ค่อนข้างจะอยู่ในระดับพรีเมียมนิดหนึ่ง
คือจริงๆตั้งแต่รุ่น standard แล้วนะ
อ่าตั้งแต่ตัวที่มันยังไม่ใช่ไฮบริดอ่ะ
อ่า ใช่เขาถูกวางให้เป็นสกูตเตอร์ เป็น premium class แล้วอืม
อ่าก็คือชื่อย่อเป็น Personal Comfortable Saloon
อ๋อเหรอ
พี ซี เอ็กซ์ ย่อมาจากคำนี้นะฮะ
โอ้
อ่าเพิ่งรู้แล้วสิ
เพิ่งรู้ เพิ่งรู้จริง
แงบทำข่าวมากี่ปีแล้วเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ เนี่ยถูกวางตำแหน่งการตลาดเนี่ยค่อนข้างจะพรีเมียมก็คือพูดง่ายว่าจะเป็นวัยทำงานนิดหนึ่งแล้วคือเริ่มมีรายได้หรืออาจจะเป็นนักศึกษาหรือมหาลัยหรือแบบ
<laughs> ครับ อืม
คล้ายๆว่าเป็นเป็นภาพลักษณ์ให้แบบขี่แบบรู้ว่าแบบเอ้ยกูแบบ
เฮ้ยมัน luxury หน่อยนึงเออ
เออไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบรถ
ไก่กาอาราเล่เออ
เอออะไรอย่างนั้นแบบหรูอ่ะเออคือหรู
เออมีมีมีราคามีแบบอันนี้หน่อยนึง
อ่ะ แล้วก็พอมาเป็นไฮบริดเนี่ย
อืม
ยังไม่เปิดราคามาก็จริงแต่ว่ามันแสน
ก็จริง
up อยู่แล้วแหละผมมองนะ
อ่ะชัวร์เพราะว่ารุ่น standard ก็ใกล้ๆละ <laughs> อ่า
ก็ประมาณ แปดหมื่น ต้นนะราคาหน้าร้านอันนี้ก็น่าบวกไปประมาณนั้นแหละฮะเพราะว่าเหตุผลหลักเลยคือหนึ่งคือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยแหละ
แบตเตอรี่ใช่
อ่า ที่ข้อมูลที่รับมาเนี่ยนะแบตแบตเตอรี่ตัวลิเธียมไอออนเนี่ย
ครับ อ่า
ราคาน่าจะประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาท
อ่าเราบวกกันบวกคร่าวๆไว้ก่อนนะครับบวกคร่าวๆไว้ก่อนสองหมื่นบาทละอ่ะ
อ่ะ อ่ะ หมื่นบาทละแล้วก็ไอ้
มอเตอร์ไฟฟ้า
รถไฟฟ้าแล้วก็เรื่องระบบการขับขี่
อ่า อ่าโหมด
โหมดอะโหมดการขับขี่นะแล้วก็ในเรื่องของอะไรอีกอะ
โหมดโหมดน้ำคี
อ่าตัวนี้ไม่มี เอ บี เอส นะ
อ่าไม่มี เอ บี เอสอ่ะ
ไม่มี เอบี เอส นะก็ประมาณเนี้ยก็คือแต่ว่าส่วนต่างที่เพิ่มมาก็น่าจะประมาณสัก สามหมื่นมั้งผมว่านะ
อ่าคร่าวๆสามหมื่นนะก็จะประมาณตกประมาณแสนเอ็ด
แสนเอ็ดแสนเอ็ดกว่าอะไรอย่างนี้นะ
อืม
รอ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 ฟังราคาเปิดตัวกันแน่นอนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่ากำหนดการเนี่ยออกมาแล้วว่าตัว
อืม
พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ
จะเริ่มวางขายทั่วประเทศจริงๆช่วงเดือนสิงหาคม
อ่าใช่
ที่จะมาถึงนี้นะฮะ
อื
อ่ะงั้นผมสรุปสั้นๆก็แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการ
ม ครับ
อ่าเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างไฮบริดที่แบบเรียกว่าอ่าราคาไม่ได้สูงมากแล้วก็เอามาใช้งานแบบ
อืม
ทั่วๆไปจริงๆแบบใช้งานในเมืองในไลฟ์สไตล์ปกติเนี่ย Grand Filano เนี่ยที่มันไม่ได้แพงกว่าตัวเดิมมากนักเนี่ยก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่น่าสนใจเป็นตอบโจทย์ได้ดีได้ดีในตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนของ
อ่าอ่าอ่า ครับ อืม
พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย
อืม
มันจะนอกเหนือจากการใช้งานในเมืองซึ่งมันก็ใช้ได้แหละแต่ว่า
ใช้ได้อ่า
ด้วยความจุถังน้ำมันแล้วก็มิติตัวรถที่มันใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยเป็น medium
เครื่องใหญ่กว่าด้วย
อ่าเป็น medium scooter ด้วย
อ่า
ก็จะเหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็ใช้ออกทริปได้
อื
นะผมผมมองในจุดนี้มากกว่า
ม อืม
ราคาแตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนดังนั้นแล้วผมผมไม่ไม่ห่วงว่ามันจะมา
อืม ไฟกันเอง
ไฟกันเองหรือว่าทำให้แบบเป็น
อืม
choice ที่ปวดหัวเท่าไหร่เพราะว่าตามงบประมาณก็ส่วนหนึ่งละ
อ่า อ่า
ตามวัตถุประสงค์การใช้งานก็ส่วนหนึ่งแล้ว
อ่าอืม
ดีทั้งสองตัวผมผมบอกตรงนี้เลยแล้วก็
ดีทั้งสองตัวอืม
ขอบคุณทั้งสองค่ายด้วยที่
รัง
นำเทคโนโลยีใหม่ๆนี้มาสู่วงการ biker
อ่าเรียกว่ารังรังสรรค์ความแปลกใหม่ให้กับวงการบ้านเราด้วยนะฮะ
อ่า ฮะก็หลังจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่า
อืม
น่าจะได้เห็นไฮบริดกับมอเตอร์ไซค์รุ่นอื่นๆอีกจะจากสองค่ายนี้หรืออาจจะจากค่ายอื่นก็แล้วแต่เนี่ยผมว่ามีแน่นอน
อืม อ่าครับผม
อ่ะรอดูนะแล้วก็
สุด อืม
จี พี เอ็กซ์ อาจจะมีทำไฮบริดกับเขาบ้างสักรุ่น
อ่าอันนี้ก็อยากอยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกันนะฮะ
<laughs> เป็นสปอนเซอร์รายการนี้ของเรานะฮะโอเค
นะครับผมสุดสุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณ จี พี เอ็กซ์ ครับผม Dream Rider เพื่อการสนับสนุนในการเป็นทางการครับผมยังไงฝากติดตามพวกเราเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเว็บไซต์ เกตไบเกอร์ ดอท คอม แฟนเพจ Facebook เกตไบเกอร์ ดอท คอม แล้วก็ YouTube Channel เกตไบเกอร์ ดอท คอม นะครับกด Subscribe สั่นกระดิ่งไปด้วยเวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่ลืมกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย จี พี เอ็กซ์ Dream Rider